สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พอดีพูดไม่ค่อยเก่งตื่นใหม่มาก
มามามาเริ่มเลย เริ่มเลย
ห้างหุ้นส่วนจำกัดนอนทีวีโปรเจคเตอร์เป็นบริษัทที่นำเข้าสินค้าภายใต้แบรนด์พิสมาไม่ว่าจะเป็นสมาร์ทโปรเจคเตอร์ขาตั้งโปรเจคเตอร์ จอโปรเจคเตอร์ และสินค้าไอทีอีกมากมาย และดิฉันนางสาวกำเนิดการอินอยู่ ฝึกงานตำแหน่งครีเอทีฟผลิตสื่อและเสียง ทำงานแบบ Work from Home ค่ะ
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ยเลิศเลยล่ะ
ตอน9โมงส่งหัวข้อฮุกสั้นๆ ที่ต้องถ่าย เหมือนการตอกบัตรเข้างาน หลังจากนั้นคือการเขียนสคริปต์สั้น เพื่อส่งงานต่อให้คนถ่าย
ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ <laughs>
หลังจากนั้นรอคลิปจากหัวหน้า เราจะส่งงานการผ่านไดรฟ์ดูฟุต ดูสคริปต์ เริ่มงานได้เลยเสร็จตอนไหนเลิกงานตอนนั้น ส่งงานห้าม late เกิน2ทุ่ม ต้องบริหารและจัดการเวลาตัวเอง แต่ถ้าวันไหนอะนะที่คลิปสั้นมากๆ จะตัด2คลิปต่อวัน แต่ถ้าเกิน1นาที detail เยอะๆ จะตัด1คลิปต่อวัน เหนื่อย แต่เงินก็ดี เพราะว่าได้เงินเดือน 7,000 บาทต่อเดือน แล้วก็ได้ skill ต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นตัดต่อพากย์เสียงใส่ sound effect โบบะเอยใด แล้วก็ skill talking with AI ยาคือ talking จนกลายมาเป็นหัวข้อรายงานดิฉันเองค่ะ การพัฒนาคอนเทนต์เชิงสร้างสรรค์โดยใช้ ChatGPT และ Gemini
สร้างสรรค์อย่างไรวะแก อย่างไรเอ่ย
เบสคือมนุษย์เพื่อนร่วมทีมคือ AI คอนเทนต์ที่มีการนำ AI เข้ามาช่วย มันก็จะดีกว่าแบบ
เดี๋ยว มันดีกว่ามนุษย์เรียวๆยังไงวะ
ยกตัวอย่างนะ คอนเทนต์แต่ละอันต้องใช้เวลาคิดอย่างน้อยอะ2ชั่วโมง แต่ AI ทำให้ระยะเวลาในการคิดของเรามันสั้นลง เรื่องราวที่ได้ไปสหกิจมาในการทำงานรูปแบบ work from home คือทำงานคนเดียว คิดคนเดียว และ AI เข้ามา support ช่องว่างตรงนี้ที่ฉันคิดคนเดียว คนเดียวจริงๆ คือมันช่วยลดระยะเวลาในการคิดสคริปต์คิดไอเดียต่างๆ แล้วก็research ข้อมูล คือมันไวมาก ถามตอบถามตอบ feel นี้ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยแอปพวกนี้มันยังต้องพึ่งความรู้ของมนุษย์อยู่ดี ถ้าเรามีพื้นฐานอยู่แล้ว การใช้ AI เข้ามาช่วยงานตรงนี้มันเป็นเรื่องโคตรจะง่าย และในรายงานได้รวมการเขียน prompt ในการคิดสคริปต์คิดคอนเทนต์และการใช้ AI อย่างไรให้สร้างสรรค์ และสิ่งที่ดิฉันได้จากการไปสหกิจ การตัดต่อของดิฉันก่อนหน้านี้เป็นอย่างนี้ จนเป็นแบบนี้ที่ทุกคนเห็นกัน การตัดต่อของเราตอนแรกเป็นแบบนี้ จนเป็นแบบนี้ที่ทุกคนเห็นกันพร้อมกันนะคะ ทุกคนนะ อาจจะไม่ได้เก่งกาจแบบใส่ CG ติวๆ แต่คิดว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมแน่นอน เพราะได้ลงมือทำจริงๆทำทุกวัน
กว่าจะเรียนจบเหี้ยเอ้ย
เฮ้ย ขอโทษค่ะ ลืมปิดไมค์ค่ะ ขอบคุณค่ะ